พระสุเมธฤาษีครั้นได้สดับว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าบังเกิดแล้วในโลกเท่านั้น ก็พลันเกิดปีติเป็นล้นพ้นสุดประมาณ จึงมาจินตนาการว่าการนี้ควรที่เราจะหว่านพืชเพื่อผล จึงกล่าวกับชนเหล่านั้นว่า แม้ท่านทั้งหลายแผ้วถางทางถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็ จงขอให้โอกาสแก่เราสักแห่งหนึ่งเถิด เราบังเกิดศรัทธาปรารถนาใคร่จะทำทางถวายพระพุทธเจ้าบ้าง คราวนั้นชนทั้งหลายเห็นว่าพระฤาษีเป็นผู้มีฤทธิ์เหาะมากลางอากาศได้เช่นนั้น ก็เลยชี้มือไปตรงบริเวณซึ่งหากถางทางยากลำบาก เพราะมีเปลือกตมโคลนเลนเป็นบริเวณที่ถมหามูลดินมาเกลี่ยให้เสมอเป็นส่วนที่ทำยาก บอกพระฤาษีว่า ถ้าท่านปรารถนาจะทำทางถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จงทำบริเวณที่ตรงนั้นให้สำเร็จด้วยดีเถิดท่านฤาษี ก็มิรอช้าอุตสาหะตั้งหน้า